ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องชาวออฟโรดทุกท่านนะครับ วันนี้กบดำ เดินริมถนนนะครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชม รถหล่อๆอีกหนึ่งคันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้กบดำคลิปนี้เอาใจสาวก ซูซูกิบ้างนะครับ งวดที่แล้วชมวีทาร่าใช่ไหม แต่ละคลิปนี้กบดำพามาชม เจ้า คาริเบียนสุดหล่อนะครับ อ่าตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ มองเห็นรถแล้ว เห็นแล้วคิดถึงอดีตอ่ะ <laughs> คิดถึงเมื่อก่อนเราเคยมีนะ แต่เราไม่น่าขายมาเลยนะครับแต่ก็ต้องขายเพราะว่า เมียบังคับนะฮะ แต่เห็นแล้วแม่ก็ยังอยากได้อยู่นะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่ สำนักกระต่ายทองออฟโรดเหมือนเดิมนะครับช่างรุดช่างรุด นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันเพื่อนๆจัดทรงได้สวยมากนะฮะ เอาโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงละ อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับสินค้าออฟโรดก็ เอ ดี เอ็ม นะครับสินค้าออฟโรดคุณภาพสูงชื่อนี้คุณมั่นใจต้อง เอ ดี เอ็ม และคันนี้ก็มีอุปกรณ์ เอ ดี เอ็ม อยู่อยู่ด้วยนะครับ อยู่ในในคันนี้ด้วย ก็ คลิกท่อละแหลกด้วยนะนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กบดำด้วยนะครับ โอเคไปดูกันเลยดีกว่าแม่งยังรอเพื่อนๆ อ่าไปดูไปดู นะ โอ้โหสีมันได้ว่ะ นะครับส่วนทรงองค์เอวมันไม่ธรรมดาไว้คันนี้ เออลงตัวลงตัวนะครับไม่สูงมาก แล้วก็ ต้องบอกว่า เฮ้ยมันใช่เว้ย ประมาณนี้กำลังกำลังหน้า เขาเรียกอะไรหน้าขับหน้า วิ่งบนถนนนี่แม่งยังหล่อนะครับเพื่อนๆอ่าคันนี้ก็ก็ทำไม่ใช่น้อยนะเห็นเรียบๆนะครับแต่บอกเลยว่าเพียบเหมือนกันนะเพื่อนๆ โอ้ยดูสิบล้อวิ่งน่ากลัวจังเลยนะครับดูไกลๆดูไกลๆย้อนแสงหน่อย นะครับ กบดำไม่มีพิธีไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆเราถ่ายกันสดๆไปเลยนะครับ อ่าดูรอบข้างดูรอบข้างก่อน ไอ้ไอ้เบียร์เบียร์เบียร์ปิดปิดปิดยุ นะครับ หล่อไหมเพื่อนๆโหไม่งามว่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับมาดูว่า รายละเอียดในคันนี้มันมีอะไรบ้างแต่เท่าที่ผมมองนะที่เห็นนะครับ ก็ก็ก็เยอะนะเต็มอะเต็มอะเพื่อนๆนะครับ โหสีดำมันดุมากเว้ย หล่อว่ะ <laughs> กบดำดูรถอะไรก็หล่อหมดอะเพื่อนๆนี่มี
นี่บ้าหรือเปล่า
เอ ดี เอ็ม ประดับอยู่ด้านหน้านะครับนี่ อ๋อช่างรถกูกำลังเชื่อมเลยอ่ะเดี๋ยวไปคุยรายละเอียดกันดีกว่า สวัสดีพี่
ครับ
รายการเราถ่ายกันสดไม่มีการเตรียมใช่ไหม <laughs> ช่างกำลังทำงานอยู่เลย
แล้วบอกจะมาพรุ่งนี้
<laughs> ไม่ใช่ผมมาเอาบันไดไง บันไดให้แหลมมันก็เลยขี้เกียจออกมาแล้ว
ครับ
อ่ะ ไปดูรายละเอียดดีกว่าเดี๋ยวไปดูไปดูสวัสดีช่างเบียร์ อ่านี่ช่างรถช่างเบียร์นะครับนี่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 คันนี้ที่เห็นที่เห็นลงไอ้นั้นอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยคันนี้
เดี๋ยวเมื่อวาน
ที่จิมมี่ป่ะ
จิมมี่
จิมมี่เลยหรือว่าแปลงพี่
น่าจะเป็นงานแปลงนะ
อ้าวพอมองแล้วมองด้านหลังมันมันไม่น่าจะ ผมว่าน่าจะเป็นงานแปลงหรือว่ามันหรือว่ารุ่นนี้วะ ฮะพี่รถ
เพราะมันโป๊เยอะเหลือเกินเราก็เลยไม่รู้แปลงไม่แปลง
เออแต่น่ารักดีเอาโอเคมาดูคันนี้ดีกว่า นี่คือ CARIBIAN ตู้ปลานะครับปีอะไรพี่รู้ไหม
ไม่รู้น่าจะปี หลังคาเต็มหลังคาเต็มก็ต้องปีเก้าศูนย์ขึ้นนะครับ
เก้าห้า เก้าศูนย์เก้าห้าเนาะ
อ่าครับ
อ่า โอเคเดี๋ยวมาดูมาดูพี่คันนี้เข้ามาทำอะไรพี่ หลักๆวางคานแล้วทำอะไรเพิ่มเติมไหม
ของมาวางคานครับ วางคานก็คือเครื่องยังเครื่องเดิมอยู่เครื่อง CARIBIAN พันสาม
อ๋อก็คือแค่วางคานเครื่องเดิม
ครับเครื่องเดิม
เกียร์สลงสโลเดิม
สโลเดิมอะไรเดิมหมด
แล้ววิ่งได้เหรอพี่
วิ่งได้
เหรอ วิ่งได้ไหมครับมันอืดไหมกับยางเบอร์เนี้ย
มันก็อืดอืดช่วงเกียร์ห้าอืดอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าอนาคตอะเขาจะวางเครื่องใหม่อยู่แล้ว
อ๋อ
คือทำช่วงล่างไปก่อน
อ๋อช่วงล่างไปก่อน
ครับ
แต่ต้องบอกว่าสวยมากนะพี่รุ่นเนาะ
ครับ
เฮ้ยคันนี้มันคานอะไรวะพี่อ่ะเดี๋ยวดูด้านล่างมันเพื่อน
ตัวนี้เป็นคานคานพาโด
อ๋อโอ้
คานพาโด
ต้องบอกว่าพาราโดนี่มันเหมาะกับคาริเบียนคาริเบียนมากที่สุดเลยพี่รุ่นนะ
อ่าครับ
อืม เพื่อนดูนะครับเพื่อนดู พาราโดเนี่ยเหมาะกับคาริเบียนมากที่สุดแล้วนะครับ
ตัวนี้จะจะใช้ชุดสปงสปริงทำของพาโดหมดเลยครับ
อ๋อเป็นพาราโดใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ บี เอ็กซ์ ใช่ไหม
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อืมเพื่อนๆดูนะครับ รถคันนี้ไม่สูงมากนะพี่เนาะ
ไม่สูงครับ
อืมแล้ว
จริงๆแล้วเจ้าของเดิมมันจะเอายาแค่ยางสามสามไง
อืมอืมอืม
ไงซื้อยางสามห้ามาก็ไม่รู้
อ๋อ อ๋อตัวนี้เป็น arm ใช่ไหมพี่
อ่าครับเป็นอาร์มอาร์มชุดของพาโดหมดเลย
ชุดชุด อ๋อชุดชุดหน้าพาราโดหมดเลย
ครับ
อืม อ่าเพื่อนๆดูนะครับนี่ โดโดโดงานกระต่ายทองนะครับต้องบอกว่าพี่รุธนี่เขาถนัดคาริเบียนจริงๆต้องยกให้เขา อ๋อทรงสโลก็เดิมเนี่ยพี่
อ่าของเดิมหมดเลยครับ
อืมแต่ว่าอนาคตคือเจ้าเจ้า
อ่าอนาคตเปลี่ยนเครื่องอยู่แล้วครับดีเซล
อืม เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับคันนี้คันนี้มีคอนเซปต์ต่อไปแน่นอนอุ้ย ด้านหลังเป็นไอ้นี่นี่พี่
อ่า four link
ทัวริง
ครับ
คันหลังอะไรพี่
อ่าหลักเป็นของไอ้เซิร์ฟครับ
อ๋อ
อ่าคือยกแพมันมาเลย
ซื้อยกแพเซิร์ฟไปเลย
อ่ายกแพก็จะมีพวกพวกชุดสปงสปริงมาด้วย
อ๋อก็คือนี่สปริงของเซิร์ฟไปเลย
ครับของเซิร์ฟหมดเลย
โอเคเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนดูด้านหน้ายังดูไม่จบเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้มันเป็นคานพาราโดนะเดี๋ยวมองดูมุมนะมองดูมุม นะครับ มิติล้อกำลังสวยนะฮะ ตีใส่โป่งตัวนี้เข้าไปแม่งลงตัวเลยพี่เนาะ
อ่า อ่าโป่งหกนิ้ว
โป่งหกนิ้วนะครับเพื่อนๆดูดูดูมิติล้อ ล้นกำลังกำลังหล่อเลยอะแล้วมันไม่สูงมากคันนี้นะ อ่าเพื่อนๆดูนะครับ แต่รถมันเยอะเว้ย <laughs> จะให้ถ่ายไกลๆดูครับผมยืนผมยืนริมถนนนะเนี่ยสิบล้อจะเอาไปแดกเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย <laughs> ครับอ่าดูมุมนี้ อ๋อด้านหน้าเป็นเป็นของชุดพาราโดหมดเลยใช่ไหมพี่พวกสปงสปริง
พวกพาโดอ่าครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงคือ
เปลี่ยนอะไรบ้างพี่
เปลี่ยนแปลงก็คือเป็นเป็นดุมของร้อยหก อ่าใช่ไหมโจ๊กโจ๊กโป่งก่อน
กระปุกอะกระปุกของอะไร กระปุกอะไร
เป็นกระปุก วี เอ็กซ์ ครับ วี เอ็กซ์ แปดสิบ
อ๋อใช้ วี เอ็กซ์ เลยใช่ไหม
อ่า ก็ลงมันทีเดียวเลยจบๆไป
อืม ไม่ต้องมานั่งแก้พี่เนาะ
อ่า
ทำทีเดียวให้จบ
ครับ
ยก จะไปอัพโครงครับเครื่องก็ว่ากันไป
ครับ
ยังไงนะสปริงยังไงพี่เข้าใจ
อ๋อตรงนี้มันเปลี่ยนเป็นดุมของร้อยหก
เฮ้ยดุมอะ ทำไมต้องเป็นร้อยหกอะพี่
อ่า อ่าเพื่อรองรับไอตัว free lock free lock ของร้อยหก
อ๋อตัวนี้นะ free lock นี่นะ
อ่าใส่ free lock ร้อยหกใส่ วี เอ็กซ์ แปดสิบได้หมด
แล้วทำไมพาราโดมัน
แล้วก็ใส่หมวกเช็คได้
พาราโดมันเนี่ยไม่ได้เหรอ
มันมันมัน
เป็น free lock ของมันเนาะ
มันจะต้องเป็น free lock ก็ต้องไปแปลงอีกครับอ่าฮะ
อืม อ๋อเราแค่
มันมันมามันมาเป็น free lock ไฟฟ้าไงของพาโด
อ่าอ่าเราเราแค่เปลี่ยนดุมใช่ไหม
ครับ
แล้วมันลงกันได้เลยไหม
ลงลงได้หมดเลย
อ๋อเป๊ะเลยใช่ไหม
อ่าลูกปงลูกปืนเท่ากันหมด
เพื่อนๆดูนะ ปกติตัวนี้นะครับ มันจะเป็นของอ่าพาราโดนะแล้วมันจะต้องเป็น
อ่าครับ
free lock ของมันโดยเฉพาะเนาะ
อ่าเป็น free lock ไฟฟ้าเดิมเลยนะเดิมของพาโด
อ่า ก็เดี๋ยวนี้เขามีเขามีเป็นแบบบิดแปลงก็มีไม่ใช่เหรอ
เป็น free lock ไฟฟ้า อ่าครับ
แต่
แปลงก็คือก้าไทยประดิษฐ์ฮะของช่างรัก
อืม
อ่าครับ
ตอนนี้พี่รุธเขามาทำการเปลี่ยนดุมเลย
อ่า
เปลี่ยนดุมของ ร้อยหกเลย
โอ้ครับ
เพื่อจะทำการใส่ free lock ของร้อยหกได้ วี เอ็กซ์ ได้
ครับ
ก็ง่ายนะพี่เนาะ
อ่าง่ายง่าย
อันนี้หาง่ายเลย
ครับ
อ๋อนี่ก็ได้ได้ความรู้เพิ่มเลยนะเพราะว่ามันใช้กันได้ใช่ไหม
ครับครับใช้ด้วยกันได้
อืม
เปลี่ยนแค่ดุมชุดเบรกเหมือนเดิม
อ่าเพื่อนๆดูความสูงนะครับ ไม่สูงมากกำลังรอ ตัวนี้ยางอะไรพี่สามห้าเหรอ
ยางสามห้าไซแม็กครับ
ตัวนี้จะเป็นไซแม็กสามสิบห้า
สามห้าสิบจุดห้า
สิบจุดห้านะครับ
ครับ
แล้วแม็กอะพี่ ลบเท่าไหร่
แม็กลบลบยี่ห้าครับ
ยี่ห้า
ครับ
ยี่ห้าแปดนิ้วสิบหก
สิบหกครับ
เพื่อนๆดูนี่ กำลังรอ คันนี้ถือว่าหล่อมากครับ อ่าเราก็จะมีวินใช่ไหมพี่
อ่าวินครับ
วิน ใช้ของ
ของ เอดี เอ็ม ฮะ
อ่า
เป็นตัวสลิง
ตัวนี้ลูกค้าเลือกหรือเรา แนะนำลูกค้า
ก็ ไม่ลูกค้าเลือกเองมันมันเราตามใจลูกค้าอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อลูกค้าต้องการเอ
อ่าครับ
ดี เอ็มแต่ของดีอยู่แล้วพี่
อ่าครับ อ่าครับ
นะดีไหม
ครับดีดีดี
นี่ <laughs> ของดีมีคุณภาพนะครับ
ไปทริปล่าสุดก็ดึงก็ได้มานี่แหละดึง
เออเป็นไงพี่ไปเที่ยวมางวดที่แล้วเป็นไง
อ่าก็มีเพลา วินจรวดขาด
เอ ดี เอ็มผ่านเลย
เพลาขาด ไม่อันนี้อันนี้ก็ได้ตัวเนี้ยแทนวินวินจรวด
ตัวนี้ดึงขึ้นมาใช่ไหม
อ่าครับ
อ่าไม่ธรรมดาเพื่อนๆนี่ ไปหาซื้อใส่ซะ
ครับ
อ่าโอเคมาดูด้านหลังพี่ นะครับ แห้งหล่อป่ะ บันไดข้างก็เท่ไว้เออลงตัว
อ่า
นี่นี่นี่ด้านหลังต้องบอกว่า มันงานถนัดพิรุธเลยนะด้านหลังสไตล์แบบเนี้ยเดี๋ยวนี้ทำทุกกับทุกคันเลยนะ
ครับ
ตัวนี้เป็นอะไรพี่ คานหลัง
คานเป็นของเซิร์ฟครับ
เซิร์ฟ
อ่า
อ่า
เซิร์ฟมันจะมาพร้อมผมซื้อชุดแพรมันมาเลยครับ
ชุดแพร
มาถึงก็มาดัดแปลงปรับแต่งนิดหน่อย
อ๋อ
อ่ามันจะได้พวกชุดสปริงสปริงมาเลยครับ
นี่ อืมก็คือง่ายๆยกยกแพรมาเลยบ้างก็ได้
อ่า ครับ แล้วเบ้าสปงสปริงในเราพวกนี้เราไม่ต้องแก้ไข
อ๋อ
มีกันเซติดมาด้วย
อ๋อก็คือเหมือนเราเราจับมายกใส่ทั้งยวงเลยใช่ไหมพี่แล้วก็สร้างจุดตำแหน่งยึดเอาใช่ไหม
ครับ อ่าของเซิร์ฟมันก็เป็น four link อยู่แล้วแต่มันมันจะเป็นแขนสั้น
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
เราก็มาเพิ่มให้แขนยาวขึ้น
อืมอ่ะเพื่อนๆดู นี่ครับโฟลิง โฟริงก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ดู แขนรับ ข้างละสองนะครับ ฝั่งละสองนะเพื่อนๆนะ ฝั่งละสองนะครับ หนึ่งสอง ก็พี่รุธก็ยกแพของ ของเซิร์ฟมาเลยนะครับแล้วก็มาทำการจับ สร้างตัว ลิงก์ขึ้นมาให้ใหญ่ขึ้นนะครับบนล่างปกติของเซิร์ฟจะเล็กใช่ไหมแต่เนี่ยเขาสร้างให้มันใหญ่ขึ้นนะฮะ แล้วก็สปริงประตูก็ของเซิร์ฟหมดเลย
แต่ว่าเขาจะยังไงลองดูก่อน
นะครับ ทำเบ้า ทำ arm รับ จุดยึดต่างๆนะครับ ก็ง่ายสะดวกต่อการใช้
อะไรนะ
อ่า
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวติดต่อไป แล้วเขาเสนอเขาไปแล้วเขายังเงียบๆอยู่ อ่าครับผมครับครับ
โอ้ก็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 ไม่ข้างหลังก็แทบจะยกมาทั้งยวงเลยพี่เนาะ
อ่ายกกันทั้งยวง
เราก็ทำจุดยึด
อ่า
ตั้งจุดยึดใหม่
ปรับปรับบิดพวกโหยลิงก์ใหม่อะไรประมาณนี้
อืม
คือบางทีมันมาองศาไม่ได้ไงฮะ
อ่าอ่าอ่า
เราก็มาจับบิดใหม่
นี่นี่นี่เจ้าของเขาต้องการ step นี้หรือว่าพี่แนะนำให้
คือ เขาต้องการ step นี้อยู่แล้ว
อืม เฮ้ยแต่มันหล่อพี่
อ่า
มันไม่สูงกำลังเท่เลย อีกหน่อยเพิ่มอัปเกรดเป็นเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนคานก็จบเลยพี่เนาะ
อ่าครับ
ราคานตัวนี้ก็จะได้คานออกตรงใช่ไหมพี่ออกกลางใช่ไหม
อ่าออกออกกลางครับออกกลาง
อ่า รอครับรอรอรอ
อนาคตเขาวางเครื่องดีเซลอยู่แล้ว
อ่าแต่ยังไม่รู้เครื่องอะไรใช่ไหม
ยังนะ
มันใส่ข้าง เครื่องคงไม่ต้องดูพี่เนาะมันเครื่องเดิมอ่ะ
เครื่องเดิม
อ่า
ไม่มีอะไรหวือหวา
เดี๋ยว ไม่มีอะไรหวือหวานะครับ
อ่า
มี air lock มีอะไรไหม
อ๋อใส่แอร์ล็อกหลังครับ
ของอะไรพี่
เอ ดี เอ็ม ครับ
อ่าเดี๋ยวดูมอเตอร์หน่อย
อ่าครับ
ของ เอ ดี เอ็ม เราต้องโชว์ดูดูมอเตอร์อยู่ไหนเอ้ยปั๊มลมปั๊มลม ซ่อนไหม
เขาเรื่องอยู่อยู่แน่ครับ หลังเบาะคนขับ
อ๋อไว้ตรงนี้เลยเหรออ๋อ
หรอครับ
ตัวนี้มี air lock นะครับของ เอ ดี เอ็ม ปั๊ม ปั๊มลมซ่อนด้านใน
โอเคครับเจ้าไม่มีพี่
ตู้ปลานี่มัน กว้างขวาง เห็นแล้วคิดถึงอดีตเลย
อ่าครับ
<laughs> โอเคครับคันนี้ก็จะมี air lock หลัง
อยู่อีกก็
ของ เอ ดี เอ็ม นะครับ
ห้าหกพันเลยพี่ผมว่านะ
โช้คใช้โปรไอโปรคอมนะครับสี่ต้นนะฮะคานหน้า
เกิดใช่ไหมร้อย
คานหน้าพาราโดนะครับ winch ของ เอ ดี เอ็ม นะครับ winch หน้า หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์นะครับแล้วก็ คานหน้าพาราโด แปลงดุมเป็นของหนึ่งศูนย์หกนะครับเพื่อทำการ ใส่ free lock ได้ง่ายหา free lock ง่ายนะครับ ช่วงหน้าเป็น arm นะครับช่วงหลังเป็นลิงก์ ช่วงหลังเป็นลิงก์นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเซ็ปต์นะครับ พี่รุธคันนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการทำ
งบประมาณ
คร่าวๆ
คร่าวๆอ่ะ
เอาจบเลยพี่
เอาจบคือแอร์ลงแอร์ล็อกใช่ไหม
ให้จบเลยพี่ step นี้เลยนะประมาณเท่าไหร่เพื่อเพื่อนๆจะจะได้เก็บตังค์ซื้อเอ้ยเก็บตังค์ทำ
อ๋อ step เนี้ย step นี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ประมาณสองแสนกลางครับ
ของแสนกลางหมดนี้เลยนะ
อ่า รวมรวมหมดเลยครับ
ที่อันนี้ทั้งคันเลยอะ
ครับครับ
บันไดข้างวินกับบันไดหน้าอะไรเงี้ยนะ
ครับ อ่าครับ
แอร์ลงแอร์ล็อกประมาณสองแสนกลางๆเนอะ
ได้ครับ
ก็โอเคครับเพื่อนๆสองแสนกลางๆเพื่อนๆได้รถที่พร้อมแล้วก็มีอาวุธ และของใหม่หมดเลย
แอร์แอร์ล็อกคือขึ้นใหม่หมดเลยครับ
อ่า อ่าของใหม่หมดเลยนะครับ คันนี้อย่างที่ที่พี่รุธบอกนะเขาเจ้าของเขาจะไปวางเครื่องดีเซลอยู่แล้วเนาะ
ครับ
อ่าก็ ไปเพิ่ม เพิ่มเครื่องเพิ่มเกียร์
อ่า
จบแล้ว
ครับ
อ่างบมีทักแสนกว่าบาทนะพี่เนาะ
อ่า
จบเลย นะครับเพื่อนๆก็ดูคันนี้เป็นแนวทางนะครับดูเป็นดูเป็นแนวทางสำหรับใครที่ คิดจะทำนะครับแล้วก็มีอยู่แล้วอยากจะทำอยากจะดูว่าเออมันต้อง มันต้องเริ่มต้นจากตรงไหนก็ดูคันนี้ก็เป็นแบบอย่างนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเราอยากจะวางแหนบก็ได้ใช่ไหมรถ
อ่าครับ
แล้วแต่เราเนาะ
ครับ
อ่า
เนี่ยคันนี้จิมมี่ยังวางแหนบ
อ๋อคันนี้
เออมันใช้แหนบหน้าหลัง
อืมคันนี้ก็ถ้าเสร็จแล้วน่าจะหล่อ
อันนี้ step แบบ safe safe ไม่ไม่เน้นของใหม่ อ่าเน้นของมือสอง
อ๋อนี่ต่อ
ราคาถูก
ต่อต่อคัสซี
สองสี่ครับห้านิ้ว
อืม อืม เอาก็คือง่ายๆใครมีงบเท่าไหร่มาคุยกันได้บ้างกันเถอะ
อ่าครับครับมันมันทำตามงบอยู่แล้ว
อ่า อ่าไม่จำเป็นว่าจะต้องมา
อ่าไม่ต้องเป็นแสนก็ก็ได้
อืมอืม
ก็มันทำตามงบ
ช่างก็จัดให้ได้หมดนะครับก็ สรุปแล้วคันนู้นเนาะคันนู้นก็โอเควันนี้คลิปนี้ก็คงเอาแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆต้องบอกว่า มันหล่อครับมันหล่อเลยแหละผมเห็นแล้วผมนึกถึงอดีตเลย <laughs> แล้วคันนี้นะ คือพอรถมันไม่สูงอะยางมันมันแมทหมดอะพี่เนาะ
ครับ
เออกำลังเท่อะ อ่ะเดี๋ยวถ่ายดูรอบๆอีกทีเพื่อนๆก็มีการ ติดตั้ง โป่งกี่นิ้วอะพี่ตัวเนี้ย
อันนี้โป่งหกนิ้ว
หกนิ้ว
อ่าครับ
นะครับ แต่ล้อล้นกำลังสวยเพื่อนๆโป่งหกนิ้วนะครับ บันไดข้างก็ลงตัวนะครับเข้ากับรถเลย อืม มี อันนี้เราจัดให้หมดเลยใช่ไหม
อ่าครับ
ในสองแสนกว่าบาทอยู่ที่อันนี้หมดเลย
อ่าทั้งหมดเนี่ยครับ
โหก็โอเคนะพี่คุ้มว่ะ
แต่แต่ยางตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าอนาคตมันจะมีอีกไหม
นี่จะบอกสองแสนกว่าบาทนี่ยางด้วยนะ
เพราะนี่อันนี้ปีปีเก่าครับยางใหม่ปีเก่า
สองแสนกว่าบาทนี่ยางด้วยป่ะ
อ่าก็รวมหมดแล้วครับ
โอ้ยคุ้มเว้ยคุ้มคุ้มเพื่อนๆนะครับก็โอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับชมเป็นแนวทางสนใจก็เอาพิชุดพิรุธบอกเบอร์โทรหน่อย
อ่าอ่าติดต่อได้ครับศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
หกศูนย์สี่หนึ่งครับช่างพุทธโดยตรงครับ
หกศูนย์สี่หนึ่ง อ่าโทรโทรคุยกับพี่รุธโดยตรงนะครับ
เปิดเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะโทรศัพท์
ไม่ปิดเลยใช่ไหม
ครับไม่เคยปิด
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็ ให้ดูประมาณนี้นะครับเพราะว่า คือรถแต่พอมันทำแล้วมันมันไม่สูงมากมันหล่อเพื่อนๆนะครับใครที่มีอยู่แล้วอย่างที่บอก สนใจก็โทรคุยกับพี่รุธเอานะครับแต่สำหรับกบดำที่มองแล้วเนี่ย แต่จริงๆอยากลองนะแต่ขอไม่ลองแล้วกันเพราะวันนี้แม่งร้อน <laughs> โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ให้กบดำด้วยนะครับ ก็ ใครชอบก็ดูกันนี้เป็นแบบอย่างแบบอย่างนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เฮ้ยชอบงาทรงเครื่องร่าแหลกต้องลองแดกและคุณจะรู้จัก เอ ดี เอ็ม สินค้าออฟโรดคุณภาพสูงชื่อนี้คุณมั่นใจ